ดูถูกมาเพราะเขาเป็นคนเอเชียแล้ว
เออเพราะเพราะฝรั่งอะดูถูกคนเอเชียหนัก
ใช่ครับ แล้วตอน
ใครรอดไปได้นี่โอ้โห
ก็คือเขาไปเล่นหนังเป็นแอคหนังแอคชั่นอะเหมือนตอนไปตอนแรกแล้วเขาทำอะไรไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายเขาก็ฟิตตัวเองไปฝึก ฟิตร่างกายฝึกการต่อสู้ฝึกทุกอย่างแล้วผมไปดูคลิปเขาอะเขาทำแบบสุดยอด
เออ เหรอ
ใช่ครับ
เขาเก่งเองด้วยแบบไม่ต้องใช้แบบสตันไม่ต้องใช้ตัวช่วย
ใช่ไม่ต้องใช้ stunt คือเล่นเล่นเองแล้วผมเห็น
ใช่ถึงได้ถึงขนาดเป็นดังในประเทศเขาแล้วอะแต่การเข้าไปฮอลลีวูดนี่คือแบบ
ใช่สุดยอด
ชุดใหญ่อะไม่มีทางได้บทเด่นๆเลยอะคนเอเชีย แต่เรนได้เนาะแล้วมีไม่กี่คนถ้าไปทางจีนอะมันง่ายกว่าทางบ้านเราเนาะ
เล่นได้ ใช่ครับ
ทางจีนฮ่องกง
จาพนม
ใช่โหแต่จาพนมเขา
เออจาพนมเนาะ
เดือฟ้าป่ะ
ที่ญี่ปุ่นก็
ต้องแบบเก่งแบบขั้นเทพอะ
ใช่
ไอ้ที่เราเห็นเขาตีลังกาอันนี้เขาเล่นเองหมดเลยค่ะ
ใช่ครับเล่นเอง
ผมเคยเล่นหนังของเขามา
เขาเคยเล่นหนัง
จริงเหรอ มันน่ารักไหม
Mortal Kombat ด้วยครับ
อ๋อเหรอ
เป็นเป็น stunt อยู่ในนั้นใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ล่าสุดป่ะอันไหนที่ที่อ๋อ
สมัยก่อนครับผมไปอ่านประวัติมา
อ๋อแต่ล่าสุดที่คือบทเด่นเลยฮะในหนังฮอลลีวูดอ่ะ
ใช่เอ่อฟ้าแต่เรียกฟ้า
อ๋อเออใช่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 
สู้กับพอครับ
แล้วเขาแข็งแรงอยู่ตลอดได้ไงเนาะต้องแบบ
ใช่เขาฝึกเขาฝึกตลอดครับ
ตั้งแต่นานแล้วโอ้พวกนี้ต้องฝึกตลอดห้ามพักห้ามหยุดเลยเนาะ
ใช่ครับผม เห็น อ่ารายการของต่างประเทศที่เขาฝึก stunt อ่ะโอ้โห
อ๋อ หนักอ่ะ
ต้องมีฝึกกระโดดซ้ำๆครับกระโดดตก
เออ
ตก
โคตรแบบสงสารร่างกายเลยอ่ะ
ตก ตกซ้ำๆแบบนั้นอ่ะ
เป็น stunt ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่หนังของฮ่องกงอ่ะมาถ่ายที่ไทยพี่จาพนมก็เล่นแต่ว่า
อ๋อมีไหม จริงมากแบงค์เล่นละครเก่ง
คือเป็น มันเป็นเอ็กซ์ต้าเขาไปไงเราก็แบบ ต้องห้อยอยู่ ห้อยอยู่ตรง ระเบียงอ่ะต้องใช้สลิงห้อยอยู่มันโคตรนานอ่ะตั้งแต่ ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มอ่ะห้อยอยู่อย่างนั้นนะปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงแล้วก็แบบในนั้นมันจะมีแต่ฝุ่นมีแต่อะไรเป็นโกดังเงี้ย
เฮ้ย เออโคตรทรมานอ่ะ
อืม
มีเบนก็ต้องฝึกร่างกายเหรอแบบฝึกแบบออกกำลังฝึกร่างกายให้แข็งแรงงี้ป่ะ
ไม่ขนาดนะครับคือมัน
ไม่ขนาดนั้น
stunt เป็นไม่ได้เป็น stunt ฝ่ายที่แบบต้องไปสู้กับเขามันแค่เป็น
อ๋อ
stunt แบบสำรองที่แบบ
แทน
มันจะมีมุมนี้ที่แบบอ่าใช่
ให้ภาพเห็นไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อหูทรมานตั้งแต่เจ็ดโมงอะเราขอพักได้ป่ะแบบไม่ไหวแล้ว
อืม เหนื่อยมากครูแบบ เราเป็นเป็นภูมิแพ้แบบ คือ
ฝุ่น
ดึงแบบจามออกมาดำดำเต็มมือเลยอ่ะคือ
นี
แต่
เป็น
่
ที่
แบบ
ที่โดนที่เป็นแบบนี้คือตอนที่เคยแบบไปร้องเพลงในฮอลล์ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
เอ อ๋อ มันมาเลยใช่ป่ะฝุ่นสี
แต่คือตอนนั้นผมแพ้หนักจนแบบ
ตาบวม
ตาโบอ่ะ
ทุกคนเป็นภูมิแพ้หมดเลยเนาะในยุคเนี้ยส่วนใหญ่อะ
ใช่
แบบจมูกดำข้างในจมูกอ่ะเอาอันนี้เช็ดเป็นดำๆ
โอ้
เออใช่
อย่างนี้เลยมันไม่ไหว
หรอแล้วแบบเข้าปอดเราไปอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วตาขอบตาดำแล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปอ่ะตอนแรกไม่รู้ครับว่ามันดำขนาดนั้นอ่ะกลับบ้านกลับบ้านไปส่องกระจกอืม
หรอ
คือมันดำดำแบบชัดผมไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน
หรอ เพราะว่าฝุ่นมันหนักมากเลยฮะ
แต่พี่เจพนมเขาดูเด่นมากเลยนะครู
ใช่ไหมเขามีออร่าฮะ
ขนาดแบบมี มี stunt แบบเยอะมากหลายคนมากแล้วก็มีตัวเอกของฝั่งฮ่องกงอ่ะมา
เขา
อืม
เล่นกับเขาอะแต่เขาดูแบบ
เรื่องล่าสุดนี้ป่ะ
จำชื่อไม่ได้จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วอ่ะ
เรื่องล่าสุดอะที่มีจาพนมเล่นด้วย
แกงกินอะไรอ่ะ
ฮ่องกงครับเป็นจำไม่ได้
ใช่
เอาเหรอ
นั่งหนังล่าสุด
เอาจี
น่าจะใช่มั้ง
ล่าสุด
กินด้วย
คือแบบ เขาออกมาแล้วแบบ ทุกคนก็แบบก็คือดูเขาเด่นมากเลย
อ๋อ ร่างกายแล้วเขาก็หล่อด้วยนะไม่ใช่แบบว่าเออมันแบบว่าสตันที่ไม่หล่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักดีที่เล่น
ใช่ครับ
มีเอกลักษณ์อ่ะมีเอกลักษณ์เนาะเขาถึงได้โดดเด่น
เวลาถ่ายละครนี่ มัน แต่ละเรื่องนี่ใช้เวลาประมาณ
อือหือเกิน
สามเดือน สี่เดือนเกินอะ เห็นบางทีเป็นปี
เออแปลกเออวันไหนเราว่าวันศุกร์อ่ะจะมานั่งแบบคุยกันสบายๆเล่นๆเรื่องแบบ เวลาถ่ายละครเวลามีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะได้เห็นภาพอะไรเงี้ยเวลาออกไปทำงานจะได้เห็นจริง
ผม เรียน acting แล้วก็อยากเล่นละคร
เนาะเออมันสนุกดีเนาะแก๊งเล่นกันเก่งอ่ะนี่งงมากทำไมเล่นกันเก่ง
มันหลังๆมันเริ่มเหมือนเริ่มรู้ใช่
เริ่มรู้เริ่มจับทางได้
เออพอเริ่มเล่นเยอะๆบ่อยๆเข้าเนอะจะจังหวะแต่เรามีอีกอันนึงอาทิตย์หน้าที่จะพูดก็คืออันนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้นะต้องมีบท พอหลายคนแล้วเห็นพอมีบทปุ๊บ
เป็น
พังเออมันจะเก่งไอการจำท่องบทอะเธอไปไหนมาพูดแค่เนี้ยเชื่อป่ะมันมันมัน
เคยไป cast ซีรีส์
มันไม่ธรรมชาติอะนึกออกมั้ย
เคยไป cast ซีรีส์แล้วแบบ
เออมันยัง
แต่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 ตอนนั้นคือมันไม่เคย cast อะไรแบบนี้มาก่อนไม่เคยทำไม่เคยมีใครสอน ได้บทได้บทมาคร่าวๆครับ แล้วก็นั่งท่องตรงนั้นอ่ะ
เออ
เสร็จแล้วก็ไป cast ก็ทำได้ถือว่าโอเคใช่
ได้เหรอก็คืออ่านวันนั้นเลย
แต่ว่ามันจะเป็นอารมณ์แบบมันเขินกล้องอ่ะมันมีกล้องตั้งตัวหนึ่งครับแล้วมันเขินกล้องอ่ะ
เออไอตัวเขินกล้องเนี่ยเบนเป็นปะ
ใช่ใช่เป็นเคยเป็นตอนออดิชั่น
เขินกล้อง
เอ สิบ
ทำให้เราไม่
สิบกับสิบเอ็ดเพราะว่าเขาในห้องไม่มีกรรมการ
ใช่
เป็นกล้องตั้ง
อ๋อ
ตัวเดียวคือแบบออดิชั่นแบบ
ฮะ เหรอ
ทำยังไงดีอะเป็นเรา
แล้วเราต้องทำยังไงอะ
รู้สึกจาก เอ เอฟ สิบมั้งครับที่เขาไปทุกจังหวัดเลยอะแล้วมันต้องเป็นกล้องกล้องกล้องตั้งตัวเดียว
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวแย่งนะ
มันก็แบบก็ร้องแบบเรื่อยเปื่อยมากเลยครู
มันไม่รู้จะยังไงเนอะเขาไม่มีคนนั่งให้เราสักคนเลยเหรอ
ใช่ มีมีกล้อง
อ๋อให้เราเล่นแบบอิสระอะไรเงี้ยมั้งเขาคงไม่อยากให้เราเขินเนาะ
จี
เจ๋งปะล่ะ อ้าวแล้วครูวอยซ์มากี่โมงเดี๋ยวมาแล้วเราค่อยออกก็ได้นะ
อ๋อครับ
อืมน้ำลายเยอะ
เนี่ยมาเร็วชอบเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่น้ำลายมาเร็วมัน
แต่เรา เขาถามว่าผมรังเกียจเหรอผมไม่ได้รังเกียจ
ไม่มันไม่ได้
มันเป็น
ทำไมพี่
รังเกียจ
มันเป็นชีสข้าวจี่
เออ
ถ้าแล้วกิน
สงสารพี่กัน
กินขนมปังอ่ะ
มาแบ่งเบนเลย
มาถามยังยังมาถามอีกว่าโอ้ยพี่รังเกียจเหรอคือตอนกัดอ่ะเอาริมฝีปากอมอย่างเงี้ยแล้วขนมปังเปียกเลยอ่ะ
ยืด น่าเกลียดมาก
ไม่มันจริงไงพี่เลยแบบอ่ามาเรียวบี
เอาไปเราเรารังเกียจมากก็ ก็ไม่อยากบอกว่ารังเกียจเนาะแต่แบบ
มัน
เกรงใจ
มันมันชุ่มไงมันชุ่มไงมาเร็ว
ไหนไหนไหนกันยังไง
ผมว่ากัดปกติแค่นั้นโอ้ยมันมันไม่ได้กินนานไงข้าวจี่น้ำลายมันแบบ
ใช่ มันมัน
เออ
มันต่อเออ
มันอร่อยใช่ป่ะ
เออ
กินชอบใช้ริมฝีปากอมอ่ะ
เออ
อย่างเงี้ย
มันมีบางคนอะเนาะแล้วเวลากินไอติมต่อๆกันเหมือนกัน
ผมมีความสุขอ่ะ พี่ทำไงผมอ่ะผมมีความสุขไงให้กินแบบนั้นอ่ะ
เออ
เข้าใจเข้าใจแต่หมายถึงว่าไปกินของพี่อ่ะ
แต่มันมีหลายคน
ก็ต้องแบบเอออย่างงี้ต้องแบบ
มาเร็วความสุขที่แท้จริงจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเลย
ไม่คือประเด็นเสร็จแล้วแบบน้อยใจ
เพื่อนเรากัดไปแล้วนะตอนน้ำลาย
พี่พี่รังเกียจผมเหรอเราก็แบบ
ไม่หมดอ่ะเพื่อน
ไม่กล้าพูด
ใช่ไม่กล้าพูด
เปล่าหรอก
พี่ก็ไม่ได้รังเกียจหรอกแหม
ใช้คำว่ารังเกียจ
อืมก็ก็รักน้อง
แล้วมาแกะเลยนะ
ฮะ
ไอ้เนี่ย
ก็เอาอีกด้านหนึ่ง
ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง ตรงนี้กำลังดีมันมันไม่เนี่ย
มันคือทำยังไงอ่ะพี่กัส
เอาชุบไข่ครับชุบไข่
เอาเอาเอา แล้วมีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
ผมเอา ผมเอาเบอร์เกอร์
ไอ้กัดโคตรเค็มเลย
เบอร์เกอร์
ข้าวเหนียว
อ๋
ข้าวเหนียวลาบครับ
ราดมาชุบไข่ใส่เกลือครับ
อ อ๋อก็เหมือนข้าวจี่เนาะ
อยู่นานจนจนทำอาหารจากไมโครเวฟไม่เป็น
เอ้ยเราเรา
แต่ลองชิมดิ
เรามีกระทะเอา
ทำไมมันกินบ่อย
แบบเราสามารถมีกระทะได้ไหมไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ครับไม่มีเตา
เอาไปเถอะมันเกลียดกันได้ไงวะ
ไฟ ถ้าเกิดเราเอาไฟเตาไฟเข้ามาได้ปะไม่ได้
ไก่ใส่เกลือโอ้โหแล้วมันก็พลิกอีกด้านหนึ่งอ่ะ
อาจจะต้องออกไปทำข้างนอก
เอ
เอาไปเลย
อยากไปอีก
ไม่เอากินแล้ว ไอ้ก้าใส่เกลือเยอะไปหรือเปล่า
ของผมก็ทำไข่เจียวกันได้
อืมใส่เกลือเยอะไป
เฮ้ยแต่ว่าเคยทำไข่ในไมโครเวฟป่ะ
ระวังหัวร้าน ระวังหัวร้าน
มันจะมีไข่ตุ๋นก็ได้หรือ
ตอนแรกไม่ได้ใส่
ใช่ผม
ว่าไข่
เยอะขนาดนี้
ก็ทำครับแต่ว่าแต่ว่าคือ
ทำใช่ป่ะ
มันจืดเพราะว่าไม่มีเครื่องปรุงครับ
อ๋อ เออ
ปกติจะมี
ใช่
เกลือพริกไทยเนาะ
เชิญนักล่าฝัน
อยากได้ซอส
เตรียมตัว
พริกไทย
ทำการซ้อม
แค่นี้ครับ
ค่ะ
เออเอาเกลือพริกไทยมาดีกว่า
เพราะว่า
เชิญนักล่าฝัน
รู้ว่าน้ำขอ
เตรียมตัว
ผมอยากได้น้ำปลา
ทำการซ้อม
เออไม่มีน้ำปลากิน
ค่ะ
เอาซอสดีกว่าน้ำปลามัน
เอาให้หมดนะผม
พวกเครื่องปรุง
เอามาแล้วก็ทำอาหารเลย
เนาะอยากทำอาหารเนาะ พวกเครื่องปรุงเขาจะว่าหนูพวกเครื่องปรุงแบบน้ำพริก
เอาแรปไว้
พริกป่นอะไรเงี้ยครับ
ไม่เราจะมีวันหนึ่งที่เราจะเล่นทำอาหาร
อืมโอ้คิด
อ๋อ
เออแซ่บๆทุกคนทำเป็นใช่ป่ะ
ดีแล้วครับ ไม่เป็นนะครับ
เป็นเป็นครับเป็น
เดี๋ยวไปขอ ไปขอแกงไปขอแกงข้างนอกก่อน
ของข้างนอก
ข้างในมีใครไม่จริงๆไมโครเวฟก็ทำอาหารได้เนอะบางอย่างอะไรเงี้ย
ใช่
แต่มันต้องมีเครื่องปรุงครับ
แต่นี่ไข่คือไข่จริงๆใช่ป่ะ
ไข่จริงครับ
ไข่ยังไม่สุกเนาะไข่ดิบ
ยังไม่สุกครับ
เรากินได้หมด
ใช่ผมทำไข่เจียวไข่แต่ว่าผมจะแยกไข่ขาวไว้
มีไส้กรอกมีเต้าหู้ โอเค
คือมีวัตถุดิบหมดแล้วอ่ะเหลือเครื่องปรุง
เออพริกมะนาวเงี้ยนะหืม ยำ ทำไมเราต้องตกใจเนี่ยคะ
อะไรนะ
ทำไมต้องตกใจกำลังคิดอยู่ว่าทำไมต้องตกใจด้วย เมื่อก่อนเมื่อวานให้ครูเงาเข้าก่อนอะไม่มีใครแวะครูเงาป่ะอ๋อมีโบ๊ท
แต่อยากให้ครูเต่าเห็นครูง้อตกใจวันนั้นมากเลย
แวะ
ท่าเนี่ย
จริงป่ะ สมกับเป็นครูนะ
เฮ้ยตะเทน
แต่เราคือเราเน้นเสียง
คุณเต๋าจะเป็นอย่างนี้คุณเต๋า
เออแต่ถ้าเล็ก
อืมเวลามีใครคุยกับคุณเต๋า
อ่ะเราเรา
ตีความเพลงอะไรเงี้ย
อ่ะ
พอมาบอกคุณเต๋าก็จะ โอ้หรอหรออืมอืเราว่ามันก็อย่างนี้นะ
อ๋อ ใช่หรอ
ตาโตๆด้วยตาโตๆด้วย
อืมอืม
หรอ
เต่าตาโตมากอ่ะ
อืมอืม ใช่ใช่เออแล้ว
เออแล้วยิ่งเวลาแต่งแบบเป็นตัวร้ายอ่ะ
แต่ดูในทีวีตอนแรกคิดว่าครูเต๋าน่าจะสูงกว่านี้
สูงใช่
อ๋อ
แต่แต่ตอนเจอแต่หลายคนที่ผมเจอแบบดูในทีวีตัวสูงแต่เจอตัวจริงตัวเล็กๆ
ป่ะเหมือนตัวใหญ่กว่านี้ เออทีวีทุกคนเลยเวลาพี่ปานาอาไปเจอแบบต่างจังหวัดอ่ะโอ้ยตัวเล็กตัวน้อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าตัวน้อยบอกว่าเหรอ
ผู้หญิงอ่ะ
คนเมืองนะคน
ในทีวีตัวโตอะไรอย่างเงี้ย
ตัวน้อยนะ
ตัวน้อยเหรอค่
ตัวน้อย
เห็นครูเต่าครั้ง
ะ
แล้วครูครูเป็นคนที่ไหนครับ
แรกแล้วแบบ
กลัวใช่ไหมกรุงเทพเลย
กรุงเทพ
แต่ชอบเชียงใหม่
ครูเต่าวันแรกที่เจอ
ไว้ไปไปเที่ยวครับไว้ไปเที่ยวกัน
เออเดี๋ยวไปกับแก๊งกันเฮ้ยอย่าเพิ่งชวนอย่าเพิ่งชวนมันนี้
บอกครูเต๋า
อ๋อ
เออเดี๋ยวแบบ
ยังยังรอรอรอจบซี
เออเรียน
ครู
ซั่นครับ
อีกเดือนสองเดือน
เต๋าเบ้นเบ้นอยากคุยนะเอาพูดหน่อย
ไม่หรอก
อะไรนะ
ครูเต๋าไม่มองเบ้นทำไมเนี่ย
ดุใช่ปะ เพราะว่าปากแดงใช่ปะ
เจอครั้งแรกจริงๆเจอก่อนหน้านั้นแต่ว่าที่ใคร
สูตรดำ
อืมใช่
เคยคุยใกล้ชิดครั้งแรกคือเนี่ยตรงเนี้ยที่ไหว้เนี่ย
ตอนไหว้ศาลนะครับครูเต๋าโหดุ
อือหือแบบ
อ๋อ
มากเลย
ออกมาจากต้นไม้ต้นนั้นแน่ๆเลย
บ้าแต่วันนั้นเราก็คุยคุยนะค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คุยเยอะมาก
ปากแบบ
ถ้าตอนแรกตอนแรกไม่ค่อยได้คุยนะ
ปากแดงชุดดำอ่ะแบบ
จิก
เออ
คิดว่าน่าจะแบบน่าจะดุนิดๆแหละ
แล้วพุ่ง คือ ที่แรกเห็นครูง้อก่อนไงครูง้อดู
เออน่าจะดุใช่ที่เดินลงมาใช่
ใช่ครับ
อืมดูเป็นนางฟ้าไปเลย
แต่แต่ครูง้อไม่ดุใช่ครูง้อดูไม่ดุเนาะวันแรกอะ
ทุกคนเงียบเลย
ทุกวันนี้เหมือนเหมือนจะไม่ดุครับแต่ก็มีนิดนึง
เออเขาจะแบบความเป็น
ไม่หรอกจริงๆเขา
มี inner
ครูไง
ก็คีปลุกเป็นครัวจริงๆครูก็ไม่ดุหรอกจริงๆแล้วเรา
ข้างในใช่ครับ ไม่ดุแต่ว่ามี
อืม
ก็เคารพเขา
inner ความดุข้างใน
เออมีต้องมีความเป็นครู
พร้อมที่จะดุได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
แต่เราอะไม่มี
เขารักการเป็น
พี่เต๋า
เราไม่ค่อยมี
ครูมากเลย
เรียบร้อยมาก
เรียบร้อยหรอไม่เรียบร้อย
ผมไม่เคยเจอผู้หญิงเรียบร้อยแบบเรียบร้อยจริงขนาดเนี้ย
ไม่
ครูปูไง
ผมไม่เคยเจอใครอ่ะ
เรียบร้อยครูปู
ครูปูเนี่ย
คุณครูเรียบร้อยมากเลยเพื่อน
เฮ้ยเราซ่านะเวลาเที่ยวกับเพื่อนอะ
เนี่ยดูคำพูดดิเฮ้ยเราซ่านะแกอะไรเงี้ยแบบเออ
ซ่า
เหมือนไง
ซ่าเออเชื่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 อว่าซ่าเออ
ซ่า
เหมือนพี่ไง
เออเขาคล้ายๆพี่แม็กซ์ไง
เออเออแต่ว่าก็ซ่า
อ่า
ก็ซ่าในแบบแบบของเราอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหอะไรอ่ะที่เนาะต้องให้เล่าวีรกรรมอะไรอย่างเงี้ยซ่าแต่แบบท่าทางไม่ได้โผงผางไงไม่ได้แบบเฮ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตรงกลาง
กว่าเราจะแบบ
อืม
กินอะไร
เรียนอ่ะ
เอาแบบสดๆเลยอ่ะครู
แอะอยู่เนี่ย
สุดๆเหรอ
ที่ไหนไหนก็ได้
ก็ซ่าก็ซ่าซ่าแบบกรีดการอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องกับคนที่ผับบาร์
จะใส่เกลือเยอะไปนิดนึงไหม ใส่เกลือครั้งแรกไง
อร่อยนะ
อะไรอย่างงี้ก็มีแบบ
โอ้โห
หอมเนี่ย
จริง
ผมยังไม่เคยเลยเนี่ย
จริงเหรอเนี่ย
มีเรื่อง จริงมีเรื่องได้เลย
ตอนนั้นเป็นนักแสดงครับ
เป็นแล้ว
โอ้โห
แต่ถ้าเราแบบมีแบบว่ามองมองอะไรอะไรอย่างเงี้ยยังงงตัวเองเหมือนกันว่ามองหน้าไหมมองหรอมองหรออะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เลย
โอ้โห
งงมาก
เมาเหรอครู
ก็นิดนึงนิดนึง
น้ำเปลี่ยนนิสัยว่ะ
สู้ไม่ได้สู้มาริวไม่ได้
เออ
ทำไมผมทำอะไร
ผม
เออ
อย่าให้ท่านเล่า
แล้วเล่าสิ มีความจริงมาเลยความจริง
ตอน
เออ
มาคุยกัน
นั้นอะ
มีปะ
ตอนไหนวะ
รุนแรงไม่มันเปลี่ยนนิสัยจริงแบบสมมติคนเงียบๆจะกลายเป็นคนเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
ที่
อ่ะทำไม
อันนี้อันนี้ก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับ
อ๋อ
แต่ปิดสวิตช์ตัวเองได้
เหรอ
คุยเขาคุยคุยอยู่อยู่ดีเงียบไปเมื่อไหร่ไม่รู้
ควบคุมได้ เหรอ เงียบกริบไปเลยเหรอ
ตอนแรกทราบว่าไป
หลับ
แข่งแข่งพูลครับ
โอ้โห พี่แม็กเขาไม่แทงครูนี่
เกือบชนะแล้ว
งัดไม้อะครูป้อง
ไม้หักเหรอ
สองคน
ให้ลูกกระเด็นลงมา
สองคนเขาให้เอารูปเล่นบนโต๊ะไปเล่นข้างล่างโต๊ะเลย
เหรอ
ก็เด้งออก
คือไม่มีสติว่างั้น
อ่า
มีนะครับแต่ มันแข่งกันอ่ะ
เออ
โต๊ะก็เล็กแต่เล่นใหญ่อะ
แต่ว่าเวลาเห็น โมเงียบเงียบเงี้ยแต่แบบมันโมโหก็ก็น่ากลัว
เป็นใช่ผมถ้าโม
เวลากับกับแฟนกับอะไรเงี้ยจะเป็นบ้างแต่ละคนจะมีคนที่ใกล้ชิดอะแต่กับคนอื่นโอเคนะเป็นยังไงแต่กับคนใกล้ชิดกับแฟนกับอะไรเงี้ยอาละวาดมีตอนเด็กๆนะเคลี้ยงปลาเข้าของอย่างนี้เลยนะ
เป็น อ๋อ
ฟัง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 
แต่ผมนี่ไม่ขนาดนั้นนะ
ไม่ขนาดผู้หญิงมันจะเป็นไงผู้หญิงมันจะวีดเนาะ
เป็นเป็น
เป็นป่ะ
เป็นผู้หญิง
วีดเออ
มันเป็นหนักมากอ่ะ
เนาะ
แต่ผมนี่จะทีเดียว
เหวี่ยงเหวี่ยงบ้างปลาของปะ
ทีเดียวจบ
เกินจะปลายผมคือแบบ
อืม
ตอบเขาเหรอพี่
ใช่พลังเยอะ
ไม่ทีเดียวจบทีเดียวจบหมายถึงว่าแบบ
ชกหมัดเดียวจบ
เก็บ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 ไม่ค่อยไม่ค่อยปล่อยได้ถ้าพอแต่ปล่อยทีนี่ปึ้
เออ ปึ้ง อ๋อไม่ค่อยเก็บเงียบไว้คิดอะไรฮะ
ง
เออ
นะครับมันจะ
ของเบนนี่คือ
ปึ้ง
แบบโมโห
ถ้าแบบ
ด้วยเหรอ
ไม่แต่ไม่ถึงกับอาละวาดแต่
ได้ลงมือแล้วจะต้องแบบทำให้เขาแบบ
อยู่ในห้องแล้วบ่นคนเดียว
ไม่แบบห้ามลุกขึ้นมา
อ๋อ
บ่น
มัน
ได้
เอาหมอนมา
ไม่มี
แต่ผมผมเคย บ่นกับตุ๊กตาตบ
ผู้เต๋าเดี๋ยว
โอ้ยมันกับตุ๊กตา แล้วเบนแบบอาละวาดสุดแค่ไหน
คือถ้าคือ
เราเคลี้ยงแก้ว
มันเพิ่งผ่านมาไม่นานเมื่อปีที่แล้วเพิ่งจะเพิ่งจะหายมัน
เหรอ
คือ
เฮ้ยมันต้องมี
เวลามีปัญหากับใครคือถ้าเบนโมโหมากๆแล้วแบบจะทำให้คนนั้นคือสมมติว่าถ้าลงมือไปแล้วอะแบบมือมันไปแล้วอะ
เบนจะกรีด น้ำ
เบนจะไม่ทำเบนจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขาไม่สามารถกลับมาสู้เบนได้คือแบบ
เออ เหรอ
จะย่ำจนกว่าจะแบบ
ต่อยเขาเหรอ
ใช่จะย่ำจนกว่าแบบเขาจะคว้า
โหดมากเลย
กระทืบเรียกว่ากระทืบ
อะไรได้ก็จะทำจนกว่าเขาลุกขึ้นไม่
อืม
อย่ากัดฟันครู
ได้
รุนแรงรุนแรง
อย่ากัดฟัน
เรียกว่ากระทืบเลยดีกว่า
ใช่ แล้วแม่
แล้ว
สังเกต
คือช่วง
ก็ฟาดฟาดฟาดคนเงี้ยเหรอ
ครูเต๋านะ ครูเต๋ากับหัวเวลาแบบใครแสดงให้แสดงแบบเล่นโมโหนะครูเต๋าจะ
คนที่บ้าเลยแล้วแม่แบบ แม่ช่วงนั้นแม่เสียใจบ่อยมาก
สังเกตหน้าครูเต๋า
อืมพอเวลาพลอยใส่เล่น
ที่พลอยใสเออเออ
อ๋อ
เอาสิพลอยใสเอาเลยเอาเลยเอาเลยพวกผมนี่แบบ
เออเก่ง
แต่ครู ครูง้อจะเป็นเงี้ย
แบบลุ้นลุ้น
ไม่
เออใช่ใช่
หัวลุ้น
เดี๋ยววันวันให้ให้เล่นเล่นแบบเรียนแบบครู bye bye แก๊งโชคดีนะเดี๋ยวไปแอบดูบนเวทีโชคดีนะเอาให้แบบสุดๆไปเลย
ครับ
พลังความรักเยอะๆ เต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมล้นใจ
ล้น ล้นเวที แก๊งโชคดีนะให้เจอกันอีกอาทิตย์หน้านะ
สวัสดีครับ
เจอครับ
สวัสดีครับ
เจอแน่นอนเอาแบบสวยๆ
เจอถึงสุดท้ายเลย
ได้ดิ
เอาเต็มที่เลยนะแกงไม่กังวลนะ
ฮะ ครับผม
เอาให้สนุกเพราะว่ามาริวสนุกแล้วหลังๆแล้วมันดีที่เสน่ห์มันออก
ครับ